ถ่ายเก็บเป็น memory ไว้นะคะทุกคน วันนี้วันพุธนะคะ ตอนเช้าโดนฝรั่งด่า ด่าแบบด่าโคตรพ่อโคตรแม่เลยอะ <sighs> นั่งรถมาแล้วทีเนี้ยคนมันเยอะ แล้วพอเราขึ้นรถมาใช่ไหมคะ คนมันเยอะ คือเราก็ไม่อยากยืน เพราะว่ามันมีที่นั่ง ช่อก็เลยเลือกที่จะไปนั่ง แล้วทีนี้ก็มีคนที่ตามมา ที่นั่งมันจะมีทั้งหมดรถเมล์นะคะ มันจะมีฝั่งละสองที่นั่งเนาะ แต่ว่าอีกฝั่งที่นั่งหนึ่งคือข้างหลังอ่ะเขาจะสามารถเอาเด็กไว้ได้นะคะ แต่ด้วยความที่ช่อน่ะเป็นคนเอเชีย ช่อตัวเล็ก ช่อเลยขยับให้คนอีกคนหนึ่งผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะนั่งนะคะ แล้วทีเนี้ยพอช่อเอาตูดหย่อนเก้าอี้อีกตัวหนึ่งแล้วไอ้ที่ว่าที่ให้เด็กนั่งอ่ะ มันเอนไปหาเขา เขาก็เลยบอก Ursäkta อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าขอโทษนะ นางก็พูดแบบเสียงดังช่อก็แบบ ja ไม่เห็นเหรอว่าไอ้เก้าอี้ตัวเนี้ยมันมีที่นั่งของเด็กเธอจะปรับเบาะมาทำไม เราก็บอกว่า Jag rör ingenting ก็คือบอกว่าชอบบอกว่าฉันไม่ได้ขยับอะไรเลย ไม่ได้จับอะไรเลย แล้วนางก็ กำมือค่ะกำมือแล้วก็ต่อยต่อยเก้าอี้อ่ะที่ช่อนั่งอ่ะ ต่อยมาอย่างแรงเลยค่ะ คือแบบว่าต่อยมาแล้วมันก็ด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้ขยับ เราแค่เอาตูดอ่ะไปนั่งตรงที่ตรงนั้น แล้วทีนี้ด้วยความที่นางก็คงจะหิวข้าวหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะกำมือแล้วก็ต่อยมาที่โต๊ะที่ช่อนั่ง แล้วมันก็ กระเด็นมาหาช่อมันก็มาตีหลังช่ออะไรอย่างเงี้ย ช่อก็บอกว่า เธอทำไมทำอย่างเงี้ย Varför du göra den อะไรอย่างงี้นะคะ นางก็แบบโมโหเมียนางก็บอกว่า sluta sluta เมียหรือว่าเพื่อนก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าทำนิสัยสันดานเลวขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่า หิวข้าวหรือว่าไม่ได้ทำการบ้านกับเมียยังไงก็ไม่รู้นะคะ คือทุกคนต้องเข้าใจนะว่าบางทีอ่ะสิ่งที่เราไม่ได้ไปจับอ่ะบางทีอ่ะพนักงานเขาแค่ ปัดขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นตัวตรง บางทีเราแค่ไปขยับไป นั่งนะคะ ไม่ได้ไปจับไม่ได้ไปพิงอะไร มันก็คือ มันก็หล่นไปเองอะไรอย่างเงี้ย แต่นางทำกิริยาแบบว่า ลูกสถุนมากนะคะกำมือโชว์อย่างนี้เลยนะคะกำมือปุ๊บนางก็ต่อยมาเลยอะไรอย่างเงี้ยช่อก็ตกใจนะคะ แล้วคนทั้งรถก็คือมองอาจจะมองเขาเพราะว่าเขาอยู่ข้างหลังช่อ แต่ก็มองผ่านช่อด้วยช่อก็แบบ หน้าเอ๋อไปเลยอ่ะ คือเราทำไมทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคิดดูนะคะว่า บัสไอรถบัสตอนเช้าอ่ะคนเยอะขนาดไหนแล้วทุกคนคือ เงียบ แล้วนางก็ พูดอยู่นั่นแหละค่ะทุกคนเราก็บอกว่า Jag rör ingenting ก็คือแบบฉันไม่ได้ขยับอะไรเลยแล้วคุณจะมาโทษฉันได้ยังไงคนก็เต็มหนึ่งก็คือไม่มีน้ำใจแล้วนะคะเพราะว่าถ้าจะให้เขายืนอย่างเงี้ยเราก็ขยับให้เขานั่งเพราะว่าเราคิดว่าเราเป็นคนเอเชียฉันไปนั่งข้างในดีกว่าเพราะถ้าเกิดว่าให้คนที่เขาตัวใหญ่ๆอ่ะเขาไปนั่งข้างในอ่ะเก้าอี้ถึงเข่าแน่นอนนะคะใครที่อยู่ประเทศสวีเดนนะคะทุกคนจะเห็นว่าไอ้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะมีฝั่งที่ว่าคนที่มีลูกอ่ะสามารถเอาลูกวางได้นะคะ <sighs> เป็นครั้งแรกอะทุกคนเป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบว่าโดนผู้ชายเอื้อมมือแล้วเหมือนจะต่อยเราแต่ไปต่อยเก้าอี้แทนอะโมโหอะไรนักหนากินข้าวตัวเธอกินกาแฟตัวเธอนะวันนี้วันที่ 31 มกราคมนะคะช่อ จะทำ memory ไว้นะคะให้เตือนตัวเองนะว่าเหตุการณ์แบบนี้จริงๆอ่ะเราไม่อยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกทุกคน แต่มันเกิดมาแล้วอ่ะเหมือนที่ว่าเวลาเราถือขนมอยู่แล้วขนมหลุดมือน่ะอารมณ์มันประมาณนั้นเลยนะคือเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะแล้วจะโมโหเพื่ออะไรนักหนา <sighs> น้ำตาก็ตกในนะบอกอะ แอบตกใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่เคยเจอผู้ชายอ่ะเอื้อมง้ามมือกำปั้นมือใส่นะคะ ตกใจอ่ะทุกคนโอเคไปแล้วค่ะ